บูล็อกนิโอยก็ไอสี่292อาอานันตปัจชเยอปติเถเถนา สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันวิสาขบูชาที่ 2 กุมภาพันธ์ด้วย Blue Lock 292 นั้นจะมีชื่อตอนว่า Bad Luck หรือแปลไทยเลยคือ โชคร้าย ภาพของมังงะได้อยู่ที่การดวลกันระหว่างลินกับไกเซอร์อีกครั้ง ทั้งสองคนตอนนี้นั้นกำลังใช้ไหล่เบียดกัน ตัวของไกเซอร์ที่ตัวเล็กกว่าเนี่ยก็ได้คิดในใจ เวรนี่ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกต้องมา ไอ้เวรนี่ทุ่มสุดตัวเลยสินะ เพื่อทำลายการประสานทีมกันระหว่างตัวของเรากับโยอิจิ ไอเวรนี่มันปีศาจแห่งการทำลายล้าง เพราะฉะนั้นแล้ววิธีเดียวที่เราสามารถทำประตูได้เลยคือ การจัดการกับความโลภของไอ้หมอนี่ แต่ว่าถ้าเกิดไอ้หมอนี่สามารถขัดจังหวะการร่วมทีมของเรากับโยอิจิได้ในตอนนี้แล้วก็ทุกอย่างก็จบเหมือนกัน ดังนั้นแล้วตัวเราต้องคอยระวังตำแหน่งของตัวเอง เพื่อให้สัมพันธ์กับคนที่ได้ส่งบอลคนสุดท้าย แต่แล้วในจังหวะที่ไกเซอร์กับลินนั้นกำลังวิ่งเบียดกันมา วินาทีนั้นอิสงิเนี่ยก็ได้วิ่งตัดซ้ายมาทำให้ในตอนนี้ไกเซอร์ที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้คิดในใจ โยจิ หมอนั่นมาในตอนนี้งั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเรากับโยจิได้มีการวิ่งสลับทางกัน นั่นเป็นโอกาสทำให้ลินเกิดความสับสน และรบกวนมุมมองของหมอนั่น เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยคือพวกเราสองคนมุ่งหน้าไปทำประตู และจากนั้นก็ให้หมอนี่ทำลายพวกเราคนใดคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็จะมีโอกาส ซึ่งโชคชะตาไม่ได้เข้าข้างคนที่เลือกมันอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วพวกเราสองคนก็ทราบถึงเรื่องนี้ดีโดยที่ไม่ต้องพูดอะไร ตัวของเรากับอิสงิพวกเราสองคนกำลังคิดอยู่ในระดับเดียวกัน และตัวนายเองก็อยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบ นี่แหละคือฟุตบอลที่เล่นกับตัวนายโยอิจิ สิ้นสุดความคิดนั้นอิสงิกับไกเซอร์เนี่ยก็ได้วิ่งสลับกันตรงหน้าลิน จากนั้นตัวของไกเซอร์ก็ได้คิดในใจ สิ่งนี้นะน่าทึ่งมาก มันสนุก สนุกแบบสัสๆเพราะฉะนั้นแล้วด้วยการจู่โจมของพวกเราในตอนนี้ จากนั้นเสียงของไกเซอร์ก็ได้พูดออกมา ฉันจะกลายเป็นจักรพรรดิแห่งมิติใหม่เอง แล้วจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้วิ่งสลับตรงหน้าของลิน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาข้างหลังของลิน ตัวของเนสตอนนี้นั้นกำลังวิ่งตามลิน เหมือนเนสที่ได้เห็นการเล่นในครั้งนี้ตัวเขาเนี่ยเริ่มเหงื่อตก ตัวของเรา ตัวเราไม่ได้เป็นที่ต้องการอีกแล้ว แล้วเนสก็นึกถึงคำพูดของไกเซอร์ก่อนหน้านี้ แก ยอมแพ้ในฟุตบอลไซเวน แล้วจากนั้นตัวของเนสก็ได้คิดในใจ ไกเซอร์ของเราถูกไอ้เจ้าโยอิจินั่นขโมยไป แล้วที่เราต้องทำเลยคือทำอะไรล่ะ เราเองก็ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ว่าตัวเราเองจะเปลี่ยนอะไรล่ะ จากนั้นคำพูดของไกเซอร์เนี่ยก็ยังคงดังกึกก้อง พวกหมูโสโครกที่มีความคิดของตัวเองนะยอมแพ้ไปซะ และเนสก็นึกถึงภาพวันวานตอนที่ไกเซอร์ได้ชวนเขาเล่นบอลครั้งแรก ลุกขึ้นมาซะ และนายก็มาลุยกับฉัน ไอ้กระจอก ภาพวันวานที่ตัวของไกเซอร์กับเนสได้เคยใช้ร่วมกัน ช่วงเวลาที่เขาสองคนนั้นเคยอาบน้ำหลังเล่นบอลด้วยกัน คำพูดของไกเซอร์ที่ได้ความหวังเขาตั้งแต่วันแรก ความปรารถนานั้นไม่ใช่เรื่องที่ไม่สามารถเป็นไปได้ ถ้าเกิดมีฉันทำให้เนสก็ได้คิดในใจ ในช่วงเวลานั้นเขาไล่เวทใส่เราแต่เหมือนในเวลานี้ของจริงนะเพิ่งเริ่มต้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดตัวนายไม่ต้องการฉันอีกต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดตัวนายนะอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วตัวฉันเองนะก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน ลาก่อนไกเซอร์ของฉัน ลาก่อนสิ้นความคิดนั้นของเนทแววตาของเนทก็ได้มีไฟในการเล่นบอลอีกครั้ง ถึงแม้ว่าตัวเราเองจะเคยเชื่อว่าเรากับไกเซอร์น่ะจะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของวงการฟุตบอลด้วยกันแล้วจากนั้นภาพของงาก็ได้ตัดมาหาเฮียวริกับคาราสุขณะที่เฮียวรินั้นกำลังพยายามในการส่งบอลแต่ว่าคาราสุเนี่ยก็ได้ขัดขวางเฮียวรินี่คือทั้งหมดที่ตัวนายมีแล้วงั้นเหรอมาแลดูธรรมดาไปไหมเฮียวริที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้พูดสวนกลับ ตัวนายเองก็เหมือนกันถ้าเกิดนายแน่จริงแล้วก็มาลองแย่งไปดูสิ้นคำพูดนั้นเฮียวริก็ได้เปิดใช้งาน Meta Vision ระยะทางของเราในการส่งตอนนี้พวกเขาอยู่ในระยะแล้วแต่ว่าที่เราต้องรอเลยคือจังหวะในการส่งจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ไกเซอร์ลิลี่สงิลินที่กำลังโดนวิ่งสลับฟันปลาอยู่ไหนก็ได้คิดในใจ สองคนนี้ถ้าเกิดเราประกบคนใดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็สามารถเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้และตัวเราเองก็สามารถทำลายมันได้คนใดคนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีแต่ต้องลองเดิมพันสิ้นความคิดนั้นตัวของเฮียวริตอนนี้เนี่ยก็ได้เห็นจังหวะพอดี ตอนนี้แหละแล้วจากนั้นเฮียวริก็ได้วิ่งตัดขวาคาราสุไป Stop and Boost จากนั้นเหมือนลินเนี่ยเริ่มไหวตัว จะส่งแล้วงั้นเหรออิสงิหรือว่าไอ้กุหลาบเน่าสิ้นความคิดนั้นเฮียวริเนี่ยก็ได้ยิงลูกส่งมาในจังหวะที่ลูกส่งได้ถูกส่งตัวของลินเลือกทำลายอิสงิลินได้ใช้ไหล่เข้าชนอิสงิตัวฉันน่ะอยากทำลายล้างแกทำให้อิสงิที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้กัดฟัน สุดท้ายแล้ว ก็เป็นเรางั้นสินะทำให้เฮียวริที่เห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้ยิ้มเลยเป็นอย่างที่ได้มีการคิดไว้ลูกส่งนี้นะส่งให้กับเจ้ากุหลาบฟ้าวินาทีนั้นเองภาพก็ได้ตัดมาหาไกเซอร์ ดวงดีชะมัดแต่แล้วในจังหวะนั้นชิโดเนี่ยวิ่งมาจากไหนไม่รู้ตัวฉันน่ะมองเห็นแกอยู่ไอ้กุหลาบขี้แพ้ถ้าเกิดยังไงซอลินจะไม่เลือกแกนั่นหมายความว่าคงต้องเป็นฉันที่จัดการแก สิ้นคำพูดนั้นตัวของไกเซอร์ที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้กัดฟัน ไอ้บัดซบแล้วจากนั้นชิโดเนี่ยก็ได้หม่งลูกบอลนั้นทิ้งไปทำให้อิสเงียบไกเซอร์ได้เห็นภาพนั้นเนี่ยก็ได้เจ็บใจบัดซบโถ่เว้ยและในจังหวะนั้นเองตัวของชาวเชเวียเนี่ยก็ได้วิ่งมาหาบอลเจ๋งจัดเลยชิโดจังลินจังเป็นการต่อยอด combo ที่เจ๋งมากเพราะฉะนั้นแล้วมาลุยกันเลยสุดยอดนักฆ่าสายตอบโต้สิ้นคำพูดนั้นคุนิยามิเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมามันยังไม่จบสักหน่อยไอหัวทองลูกกะหรี่แล้วจากนั้นคุนิยามิก็ได้ใช้หัวเขาหม่งบอลก่อนที่ชาวนั้นจะถึงบอลทำให้ชาวที่เห็นแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ตกใจอะไรเนี่ยแล้วจากนั้นบอลที่คุนิยามิได้หม่งทิ้งมันกำลังอยู่ท่ามกลางระหว่างคู่ของลินกับอิสงิและคู่ของไกเซอร์กับชิโดสายตาของอิสงิที่ได้มองบอลกลางอากาศดวงตาเขานั้นมองเห็นบางอย่างจิ๊กซอว์ได้ถูกต่อขึ้นอีกครั้งและแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock ตอนที่292ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้เท่าที่ผมได้มีการอ่านดูนะฮะเหมือนมันจะใกล้ยิงแล้วแต่ว่าอย่างที่เราได้มีการคิดกันว่ามังงะในตอน 292 นั้นจะไม่ได้มีการยิงประตูกันเกิดขึ้นแต่ถามมีโอกาสไหมมังงะในตอนหน้ามีโอกาสแน่นอนนะฮะเพราะว่าจากมังงะในตอนก่อนเลยได้มีการย้อนอดีตของแต่ละคนบ้างเล็กน้อยแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นกับอิซางิและมีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมารวมถึงมังงะในตอนนี้เนี่ยตัวของเนสเนี่ยก็เริ่มหาอีโก้ของตัวเองเจอแล้วหลังจากที่ตัวเขานะฮะเหมือนกับพังทลายจากไกเซอร์เนาะก็คือผิดหวังกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแหละสุดท้ายแล้วตัวเขาเนี่ยก็ได้กำเนิดใหม่จากการแข่งในครั้งนี้จะมีอิซางิไกเซอร์และเนสทั้ง3คนในตอนนี้ได้กำเนิดใหม่ส่วนฝั่งของ PXG เนี่ยก็ได้กำเนิดใหม่เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการเล่นต่อบอลของลินกับตัวของชิโร่ที่เราแทบจะไม่เคยเห็น2คนนี้เนี่ยส่งบอลให้กันนะฮะแต่ว่าถึงแบบนั้นเรามันเทียบไม่ได้กับไกเซอร์กับอิซางิอยู่แล้วอันนี้เราก็น่าจะทราบกันเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามังงะในตอนหน้ามีโอกาสในการทำประตูส่วนใครทำประตูนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงเนาะบางคนบอกฉีกๆไปเลยครับเนสยิงประตูอาจจะเป็นไปได้นะฮะผมคิดว่าเนสเนี่ยมันคือหนึ่งใน key ของการทำประตูแต่เนสเนี่ยเขาไม่ได้แบบต้องการไกเซอร์อีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเนสได้บอลจริงๆแล้วเนสต้องส่งเนี่ยอาจจะส่งให้ไกเซอร์ก็ได้อิสงิก็ได้คำพูดของเนสในมังงะตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนมากนะฮะว่าถ้าเกิดตัวของไกเซอร์ของเราเนี่ยไม่ต้องการเราอีกต่อไปใช้คำว่าไกเซอร์ของเราด้วยนะฮะแหมคำพูดก็คือตัวเขาเนี่ยก็จะแบบเปลี่ยนแปลงเช่นกันดังนั้นแล้วมังงะตอนที่293เรามารอชมแสงยานุภาพของพ่อมดแห่งสนามที่นะตอนนี้ตัวของเขาได้ปลุกเวทในตัวให้ตื่นขึ้นอีกครั้งและบอกตามตรงนะฮะจังหวะที่ผมกำลังพากว่าเน้นนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขที่เขาได้อาบน้ำมาไกเซอร์เนี่ยไอ้เหี้ยกูพาก3รอบ4รอบเลยนะคือเวลาพากว่าแบบ เขานึกถึงความสุขที่เขาได้เคยอยู่กับไกเซอร์ตอนอาบน้ำ <laughs> แค่คิดว่าจะพากก็หาตาแตกอะโอเคก็ต้องขอบคุณคน donate ในเดือนนี้ด้วยเนี่ยผมคุณแซนดี้คุณไซลับคุณทีวายถ้ายังไงแล้วสามารถ donate เป็นกำลังใจเจ้าของช่องได้ที่ลิงก์ donate TIPME ด้านล่างคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ